สวัสดีครับ
ม่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูอ้อมจะมา สอนวิธีการ รับส่งบอลนะคะวิธีการแรกนะคะที่เด็กๆจะต้องทำก็คือ คุณครูจะโยนนะคะอันนี้เป็นพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายอนุวัฒน์เจริญมี ชื่อเล่นชื่อจูนพี่ชื่อจูนอยู่ชั้นป .3 ทับ2
มาใกล้ๆหน่อย
5
พี่ม่อนครับ
สวัสดีครับเด็กชายปิยพัฒน์มี ชื่อเล่นชื่อม่อนครับ เป็น เลขที่9ฮะ
ครับ
ชั้นป .2
วันนี้ ชั้นป.2 วันนี้ให้พี่มาช่วยคุณครูนิดนึงนะคะ แล้วก็น้องๆดูพี่ๆนะคะ
สอนได้ตอนนี้เดียวนะ
พี่จูนยืนตรงนี้นะครับ เห็นไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะ พร้อมนะคะ เดี๋ยวคุณครูส่งอย่างนี้นะคะสมมติถ้าอยู่บ้านอันนี้ก็จะเป็นพ่อแม่นะคะและนี่ก็จะเป็นตัวเด็กๆคุณครูโยนอย่างนี้ แล้วพี่จูนรับพี่จูนก็ต้องโยนกลับมาให้เหมือนคุณครูนะคะ ครับ ก็ต้องรับให้ได้แบบนี้นะคะพร้อมค่ะเอาไม้1 2 3โยน โยน ไหนลองนับสิคะนับ
1
นับ นับ
3
นับ นับ
5
นับ
6
นับ
7
นับ
8
นับ
9
นับ
10
โอเคต่อไปค่ะเดี๋ยวจะให้วิธีการก็คือ พี่จูนขยับมานิดนึงครับ เพราะว่าน้องไม่เห็นพื้นเดี๋ยวคุณครูจะ ทุ่มลงไปแบบนี้นะคะทุ่มลงไปที่พื้นแล้วพี่ต้องรับให้ได้แล้วเวลาพี่
อ๋อ
ส่งกลับมาพี่ก็ต้องทำยังไงคะ
ต้อง
โอเคพร้อมครับ ต้องจับให้อยู่
เรียนตั้งแต่อนุบาล2
โอเค ดีมากค่ะ กี่ทีดีคะ
4
นับ
1
เอาไม่เป็นไรเอาไหม นับ
1
นับ นับ เพราะพื้นเราไม่เรียบนับ
3
นับ
5
นับ เอาให้ครบค่ะนับ
6 7
นับ
8
นับ
9
นับ โอเคตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปพี่ม่อนพี่ม่อนพี่ม่อน
ไปเล่นตรงนู้นไปเล่นตรงนู้นไปเล่นตรงนู้นไป
พี่จูนขอบคุณค่ะ